สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เมื่อนี้มาพามาชมไก่ สามเดือนนะครับผมสามเดือนนะครับผม โครงสร้างดีครับโครงสร้างดี สวยงามนะครับผมชุดนี้ สวยงามนะ พ่อก็เป็นสายเท่าสามแสนครับเท่าสามแสน ครับแดงแดงใบเล่นะครับ ฝนตกแห้งเหรอ
โอ้ยตกแห้งคักว่าว่ามัน โอ้โอ้เป็นชั่วโมง
นี่ครับ แม่ก็เป็นหลานยกคิรี่ครับหลานยกคิรี่นะครับชุดนี้ครับ เหลืออยู่สามตัวนะครับผมครับผม โอเคครับ พี่น้องท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดได้ก็ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสองครับ สองหนึ่งสามหนึ่งเก้าสามสี่นะครับ วันนี้พามาเมืองความสมบูรณ์นะครับผม